ได้จักโลนี่ ได้ว่า 5-6 โล
ประมาณ 2 โลกว่า 3 โล
อันโทษตำสักกระซ้ำทุกคนเลย ปาด มันน่า
เจ้ากูแห้งแล้ว
เนาะ กับทักทายสบายดี แล้วกะสวัสดี FC เนาะ ที่ตามแล้วกะฮับชมช่องสะปัดถาสาวลาว สบายดียามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง ยามเช้าๆ มื้อนี้กะมาพบกับสะปัดคือเก่าทุกคน มื้อนี้กะสะปัดกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้นะสะปัดว่าสิพาพี่พาน้องไปอันหาเสียหญ้าเสียค่าทุกคนเลย เพราะว่านากะแล้ว แล้วก็มาหาเสียหญ้าทุกคนเลย ว่าสิไปเสียหญ้าซอยป้า สะปัดมาอันเสียหญ้าไฮ่ซอยป้าทุกคนเลย เสียหญ้าไฮ่เข้า เพราะว่าเพิ่นนำเข้าใช่นะ เพิ่นปลูกยากเนี่ย ป้า บรรยากาศนี่ดีขนาดทุกคน มืดฝนครึ้มฝนอยู่ปู ฝนตกแน่ๆ เลยมื้อนี้ เสียหญ้าไฮ่ ไฮ่เพิ่นก็กว้างกว้าง หญ้าสะปัดกะยังไม่แล้วทุกคนเอ้ย แต่มาเสียหญ้าไฮ่เข้านำเพิ่นก่อน เพราะว่าเฮาบ่สิค้ำเพิ่นตัดเธอนะ ป้า มาสิเลย มาน้อยก็มีมือซ้ำเนาะ สิเลย ก็ใหญ่ยุบเนาะมันดีบ่นี่นะ มันดีมันไฟไหม้ อย่ายุบล่ะ งามเลยเข้าทุกคนเลย งามเลยทุกคนเลย บีมาคิดปุ เป็นมะเป็นมะจุ่มอยู่นี่นะ โอ้บนนี้ดีขนาดเขานะ ขนาดซักห้างนี่เลยเนาะ ปลาแตง ดิ เออเออเออ เดี๋ยวย่าก็ไม่ลาเลยทุกคน ปักกวาง
มันยังบ่แพ้เลยมันแม่นสองสามคุมนั่นดอก รถพวกป่วยขึ้นนั้นน่ะ ก็น่าเบ้าเบ้าพักมาพัก โดเลอร์เบ้ใหญ่เบ้ถูกนะเอาไปลงโดเลอร์โดนยามนี่น้ำเข้าเด้อ เออมันอันนั้นว่าจะต่อตรงนั้นก่อนมีหญ้าค่า เว้านะบ่มือออกมือมาเนี่ย ออกมาเอ็ดงานเนี่ย เอาไปลงโดนข้าวมีนี่นั้นโดนหญ้าเลยลายนั้นเบเลยใหญ่น่ะ ยันหญ้าหุ้มเบน้อยน่ะ ผัดเลียวเบิ้งก็ยังเงินเห็นนะผู้มัน ผู้ยายมันอยู่กับที่มันเลย ป้ามันอยู่ตู้ที่มัน อาจจะมาตู้ว่ามัน นี่ โอ้ พักมาพักแล้ว
ว่าสิคำมันได้หินทุกคนเลย ตัวมันใหญ่นี่ ໄປຕີ 4 ພຸ້ນນະ. ໂອ້ ໂອ້ ລົມ ວ້າໂຕ ໄດ້ຈັກໂລນີ້ ໄດ້ວ່າ 5-6 ໂລ
ປະມານ 2 ໂລກວ່າ 3 ໂລ.
ໃຫ້ເຕີບທຸກຄົນເລີຍ. ແຕ່ມີເທົ່າອັນໄດ້ຫາກ້ອນນີ້ເນາະ ທີ່ປູ່ເຮັດກິນມື້ນັ້ນນະ ຕົວໃຫຍ່ຕົວນັ້ນນະ ສ່ຳໝານ້ອຍທຸກຄົນເລີຍ ເຫັນເລີຍ. ອັນນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ນະ?
ອົມ
ເຫັນອົມ ແລ້ວກໍນີ້ເຫັນແພງບໍ່?
ເຫັນອົມ
ອົມຜູ້ດຽວ. ເພິ່ນໄປໄລ່ຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ແຈ້ງແລ້ວຈຶ່ງໄດ້ມາ ແຕ່ວ່າແຈ້ງຕີ 4 ເຄິ່ງລະ. ໄດ້ກິນອາຫານດີແລ້ວມື້ນີ້ກະ ວານນີ້ກະໄດ້ກິນຊີ້ນໝູປ່າທຸກຄົນເອີຍ ລຸງເພິ່ນເທີ ເອີຍ ບໍ່ສີຄຳນະທຸກຄົນ ບໍ່ສີຄຳເປັນກະຈີແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເຫັນມາປາດກ່ອນ ໄດ້ສອງຄົນທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ກໍເຂົາເຈົ້າໄປຫຼາຍແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າແຕ່ເມື່ອຄືນນີ້ນະ. ປາດກ່ອນ ຂີ້ຂູດທຸກຄົນເອີຍ.
ຝົນຕົກ. ວ່າ
ປາດແຂ້ງປາດຂາອັນໂຕທາງຫຼັງໝົດແລ້ວກໍຈ້ວາ.
ໝູນມາເດີ. ມັນຈະຄັກເດ້.
ມາປັ່ນຊີ້ນກ່ອນທຸກຄົນ. ເອົາ ກະປາໄວ້ກະສາມຫັ້ນນະກະ อันที่ปั่นแล้วตัวนั้นกะ
ຖອຍຫຼັງຂະໜາດ.
ມັນກະປົນດຽວເລີຍ.
ໂອ້ຍ ປົນຄື
ປັ່ນເຮົາປ້າທຸກຄົນ.
ກົກຫາງ.
ຕັບເຍີເນາະ.
ດຽວສອງປີຕັບ. ເຈົ້າ.
ຂູມັນຄືເກົ່າບໍ່? ຄືເກົ່ານະ ມັນຫຼາຍເຕີບຢູ່ນະ.
ທ້ອງ.
ຍັງໄດ້ ຍັງໄດ້ທຸກຢ່າງນະ. ຫຼາຍເຕີບທຸກຄົນເດີ. ສະປັດຊິໄດ້ອັນຜັກເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍທຸກຄົນເດີ ຜັກໂຄເອົານະ ໂຄເອົາບໍ່?
ໂຄເອົາ.
ເອົາຊິຜັກໂຄກ່ອນ ດຽວສະປັດຊິມາອັນຜັກໂຄກໍທຸກຄົນເອີຍ ສະປັດວ່າຊິໂຄເອົານະ ຜັກໂຄ ແລ້ວກໍອັນນີ້ສະປັດຊິປີ້ງໃຫ້ນ້ອງສົມປອງນະ ຜັກໂຄເອົາ ອົບເອົານະ. ເປັນຫວັດທຸກຄົນນະ ສຽງກໍສີແປກໆແດ່ນະ ຝົນຕົກແຮງ ຝົນເມື່ອວານນີ້ກະສຽງຍາ. ດຽວຜັກໂຄກ່ອນ.
ทุกคน นี่ สะปัดผักแล้วเรียบร้อยนะ นี่สะปัดสิไว้ปิ้งเอาทุกคนเลย โคกันหลายเติบนะ สะปัดสิล้างหัวสิไคเสื้อแล้วก็หัวข่าเสื้อทุกคนเลย สิได้ไปค้างหม้อนะ ชื่อข่าหลายๆ ทุกคน ไปแก้คาว บาดกะอ้อมมาแต่เสียยานะสปัดกะสิได้หาอยู่ให้กินก็ทุกคนเลย พอดีมื้อเช้านี่สปัดโบคีนแล้วก็หญ้าเป็นโป่งนะสปัดก็ไม่ได้โป่ง นี่ เดี๋ยวมาตำมาหุงกินกับปิ้งชิ้นเห็นทุกคนเลย เดี๋ยวสปัดสิมาคูดมาหุงก่อนนะ เดี๋ยวสปัดสิมาคูดมาหุงตำก่อนทุกคนเลย มีกระเทกันนะ มื้อเช้านี่เราไปเสียหญ้าช่วยป้าทุกคนเลย สปัดคู่เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้นะสปัดให้หลานตำสู้กินมื้อนี้ทุกคนเลย เพราะว่าเพิ่นตำแซ่บเลยสปัดจีให้หลานตำสู้กินแล้วเบิ่งนะมื้อนี้ เพิ่นสิตำสู้กินนะสปัดก็คู่เรียบร้อย เดี๋ยวให้เพิ่นตำก่อนทุกคน สบายดี
สบายดี
ชื่ออะไรเจ้าน่ะ อืม ชื่อพี่ หลานๆเอามากินข้าวนะทุกคนเลยก็เลยเพิ่นตำชื่ออะไรเบิ่งแนวคิดนะพ่อนึง
นะ
พ่อ
ตามเทปกันเลย
เพิ่นได้กินเป็ดได้น้อยๆก็แซ่บทุกคนเลย
เนี่ยไม่ค่อยหาเว้น
นะตามมากินกันเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเพิ่นว่าสิปรุงเครื่องนะ
แพงเลย
เพิ่นไปสิปรุงเครื่องให้ทุกคนเลย
ลงแพงเลยนะ โอ้ นะฮะจะมาชื่อน้ำตาลชื่อน้ำตาลนะ ตรงแค่
ไม่มีแต่หมดแต่มานบว้าต่อ เออโคตะลุม เออเสื้อเต็มแล้วนะเสื้อเต็มแล้วนะเออ
จัดให้ พอ
ขายป้าไว้ละมันนอกหมดน่ะ ป้าไว้แล้วจังอันนะแล้วจังอัน
ซื้อดิ
ซื้อไปเลย
ซื้อเละเละเลย
ไปได้
นั่นตรงมึงนะ พอ ทีนี้
เจอน้ำอ่ะนี่ค่ะ ไปแดะต้นๆเลยทุกคน
ประสานเลยนะ
อ่ะพ่อ น้อยๆก็เฮ็ดกินแซ่บได้ทุกคนเลยหลานค่อยนะ
ชื่อพอดี
นาว
เราเกินก่อน อันนั้นมาเทศ
แต่ละเพชร
พอกินนะ แม่ตรงแข้งเท ตรงแข้ง
สูตรของเพิ่นในซื้อน้ำนะทุกคนเลย
แข้งกูเต้
ซื้อละลายแล้วน้ำนะเออพ่อ
เตะ เตะเตะ
ไปดิ
เอาไปจองเอาไป
อืม ช่วยเปิดหรือเปล่า
แล้วจังเซอร์ อ่ะอันนี้เธอตังเปิดเลยเธออันที่จะบีนี่มันเป็นกลางคืนมันเออ
น้ำ
ชิมมานะเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเป็นชิมก่อนทุกคน
เป็นไปนะเอ้ยเจ้าชิ
อันโทษตำสักกระซ้ำทุกคนเลย ปลา มันนาก็จะทางลูกเลย
โอ้
จากนั้น
อันตำ
ผมมาข้างบน
รถเอา
อืม
คือเบียร์ซะตำนะ
จับกูแห้งแล้ว
นี่แล้วเรียบร้อยทุกคน ตำได้เรียบร้อยแล้ว
กินละ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันทุกคน เดี๋ยวเรามาตักตำหุ้งกันทุกคน
บอกไป
ปลาบักละลายเลย
เลยนะเอ้ย
เดี๋ยวสีเต็มถ้วยอยู่ละเอ้ย
ชี ชีปูตัวกินนั่นน่ะ หนูนั่นน่ะ
นี่ทุกคน โคสีนเขาก็สุกเรียบร้อยนะ ตอนนั้นก็สปัดไม่ได้ปรุงเว้ยยาเป็นปรุงนะเดี๋ยวป้าสิมาตักโคเห็นก็ทุกคนเลย ตักโคเห็นก็ตำมะฮุ่งทุกคนเลย
นะ งกเงี้ยงกเงี้ย
ตำหงเนี่ยเรียบร้อยทุกคน
งก
อันนี้โคเห็น อันนี้ลาบหมูป่าเต็มเมื่อคืนทุกคนเลย
นก
นี่สีกันหมดละ เอามากินข้าวเดียวเพื่อนพี่น้องตำหง
นกนี่
กับโคเห็น มากินข้าวทุกคนตำหง กับปิ้งเห็น
มาชิมปลาหมูยังไหม
กินเพื่อตีมันกินยากนะ
มกเนี่ย
กินชิ้นมันพอ
บนกินอะไรอ่ะ ในบอกมาแล้วนะ น้องก็บอกกูเลยนะเนาะ บอกบอก บอกค่อยๆบอก
กินข้าวเลยกินเรื่อยๆ
เนี่ย บัว
กินข้าวไหม มาเลยปูกินข้าวเลย
ได้บุชูนะ พอกินข้าวมาได้
เฮ้ยเข้ามา
สิฮันตะมอนบ่
เดี๋ยวลงฝนตก จะจำเห่า โอ้ย เห็นเรื่อง ก็คืออะไรเรื่อง
ไม่ได้กินเฮงให้ตำพุงสุดละ
กินมา
ลูกปืน
ฮะ